สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ เอาบรรยากาศสดชื่น เย็นสบายมาฝากจ้า ทางนี้นะคะฝนตกเกือบทุกวันค่ะ เมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนฟ้าร้อง ฝนตกฟ้าร้อง ไฟฟ้าดับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังคิดถึงแป๋วนะคะ ขอบคุณมากมาย นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าเนาะ เช้าๆนะคะ แต่คิดว่าจะออกมาแต่ไม่ออกมานะคะ เพราะว่าดีเห็นไหม มองไม่เห็นภูเขาเลยค่ะ เย็นสบายมากเลย บรรยากาศสดชื่นมาก ช่วงนี้แป๋วกับพ่อใหญ่ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ ก็ติดอยู่ที่ฝนแล้วก็ ง่วนอยู่กับอ้อยค่ะ อ้อย <laughs> ป่าอ้อยนะคะ ก็เลยแบบทั้งฝนตกสารพัดก็เลยแบบ ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ยังคิดถึงแล้วก็อยากจะให้อัปเดตนะคะ แต่ก็ มันไม่มีอะไรคืบหน้ามากมาย แป๋วก็เลยไม่อยากที่จะอัปเดตอะไรมากมายนะคะ เอาแต่บรรยากาศสดชื่นสดชื่นมาฝากนะคะ เห็นไหมฟ้าครึ้ม อันนี้หลังบ้านนะ หลังบ้านนะคะ ฝนตกฟ้าร้อง ดูสิ น้ำ นี้ อันนี้งวดไปเยอะนะคะ เมื่อเช้าตรู่เลย น้ำจะ เพปังตรงนี้เลย เพราะว่ามันเป็น เมื่อก่อนนี้คนที่เขาดูแลเขาปลูกอะไรแถวๆนี้เนาะ นี่ก็เห็นก็รู้นะคะ ว่าเป็นครูปลูกถั่วนะคะ นี่ก็เลยน้ำก็เลยมาขังตรงนี้ นี่แหละค่ะ อุปสรรคของหน้าฝนเนาะ มันก็เลยแบบว่าทำอะไรก็มันก็ไม่ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็มีเวลาว่างตรงไหนก็ ทำนู่นทำนี่สารพัด ก็เลยไม่ได้อัปเดตด้วย แล้วก็ ไม่ได้มาทักทายหลายวันมากเลย ก็อุปสรรคนี่แหละค่ะ หลายๆภาคก็คงจะเหมือนกันเนาะ แต่ ภาคอีสานนะคะ ทางบ้านแป๋วนะ ตกมาตลอดเกือบทั้งวัน เกือบทุกวัน อ่ะ ไม่ใช่ทุกวันหรอก เกือบทุกวัน แล้วทีนี้ไฟฟ้าพอได้กลิ่นอายฝนนิด อ่ะ ไฟฟ้าดับ เป็นเหมือนกันไหมคะ <laughs> บ้านไหนเป็นเหมือนกันบ้าง <laughs> คอมเมนต์ให้แป๋วทราบด้วย พอกลิ่นอายมานิดหน่อย อ่ะ ไฟฟ้าดับค่ะ เนี่ย ทำไปใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แต่ใกล้จะเสร็จ แต่ทีนี้ตรงนี้ก็จะขึ้นมาอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ไม่ทำอะไรมากมาย เพราะอะไร ที่แป๋วทำก็คืออยากจะปลูกของกินเนาะ แต่ที่ไม่ทำอะไรมากมายที่แบบว่าทำไมไม่เอาหินลงทำไมไม่ทำอะไรนั่นลงรอจังหวะถ้าทำพร้อมกันค่ะว่าจะเอาแผ่นปูแล้วก็เอาหินลงแบบหนาๆหญ้าจะได้ไม่เกิดแต่ก็รอจังหวะที่จะทำพร้อมกันข้างนี้ก็จะทำแบบไม่ใช่แบบว่าทำแค่คืบแค่ศอกเนาะก็จะทำแบบข้างนี้ก็ทำพืชไปเลยก็เลยแบบว่า ก็เลยไม่ได้ทำก็ยังไม่ได้ทำก็เลยอยากจะปลูกของอ่ะเอาหญ้าออกแล้วก็จะปลูกนู่นปลูกนี่ไว้กินเพื่อก่อฆ่าเวลาก่อนที่จะได้ทำลงมือทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็เป็นเดี๋ยวนี้บ้านก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายไม่ได้ทำอะไรมากมายก็แป๋วก็เลยยังไม่อัปเดตนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอมเมนต์มาอยากให้แบบว่าอัปเดตบ้านแล้วก็ ทำบ้านไปถึงไหนแล้วแล้วก็ อยากให้ขึ้นบ้านใหม่นู่นนี่นั่น ความพร้อมสำหรับแป๋วยังไม่พร้อมนะคะแป๋วรู้ค่ะว่า ประเพณีบ้านเราเวลาย้ายเข้าบ้านเนี่ยก็ ทำอะไรให้มันแบบว่าถึง 50% ก็ยังดีแล้วก็ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แต่แป๋วยังไม่ถึง 50 เลยค่ะก็เลยยังทำอะไรไม่ได้ก็มีแต่ทำพิธี ไหว้ปู่แล้วก็เอาพระขึ้นบ้านอะไรประมาณนี้ยายกับหลวงพ่อก็พาทำแล้วทีนี้ก็แต่พิธี ขึ้นบ้านใหม่ นิมนต์พระมาสันจังหันอะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าบ้านยังไม่ถึง 50% เลยค่ะก็เลยยังไม่ได้ทำแต่ก็เข้าใจนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะให้ทำแล้วอยากจะให้ อัปเดตให้ดูแต่ก็ มันจนใจอะค่ะเพราะว่ามันยังไม่ไปถึงไหนก็เลยไปแบบช้าๆมากช้ามากเพราะอะไรเหตุผลเพราะหลายอย่างมากมายที่แบบว่าบางทีก็ให้คำตอบไม่ได้ ก็เลยแบบว่า แต่ที่รู้ๆคือแป๋วกับพ่อใหญ่น่ะรู้กันว่าเฮ้ยเราทำได้แค่นี้นะ ไปแบบช้าๆนะอะไรประมาณนี้นะคะก็ วานเพื่อนๆแบบว่าบางทีอยากจะให้เป็นดั่งใจ มันก็ไม่เป็นนะขนาดแป๋วอะอยากจะให้ทำตรงนู้นอยากจะให้เร่งตรงนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าเหตุผลหลายอย่างมากที่แบบว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ทำได้แค่นี้จริงๆก็เอาแค่นี้แหละอะไรประมาณนี้ก็ แต่ก็ฝากขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แนะนำเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาก็ยังแบบว่าเป็นห่วงนะเพื่อนเขาเป็นห่วงนะเพื่อนเขาคล้ายๆกับว่าอยากให้ทำ นู่นทำนี่เพื่อว่าจะได้เห็นความสำเร็จ ไปอีก step หนึ่งของแป๋วกับพ่อใหญ่นะคะก็ต้องขอบคุณมากมายเหมือนกันที่แบบว่าถ้าเกิดไม่เป็นห่วงก็คงไม่คอมเมนต์มานะก็คงไม่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ให้คำแนะนำนู่นนี่นั่นแต่บางทีมันก็ทำตามไม่ได้นะคะก็ต้องขอบคุณมากมายด้วยที่แบบว่า ถ้าเพื่อนไม่รักถ้าเพื่อนไม่เป็นห่วงก็คง ไม่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ไม่แนะนำเข้ามาอะไรประมาณนี้เข้าใจนะคะเข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้ก็ได้แค่นี้จริงๆนี่ ฟ้าครึ้มเลย คือมาก ตก คิดว่าจะตกทั้งวันวันนี้นะคะ นี่เห็นไหมดูท้องฟ้า เราก็ได้ รองน้ำไว้ใช้เยอะเลย แล้วก็เห็นไหม หญ้าขึ้นอีกละเอาออกแล้วก็ขึ้นอีกออกแล้วก็ขึ้นอีกเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะก็ลำบากอยู่เหมือนกัน เห็นไหม พอ ออกนะคะ แล้วที่แต่อันนี้ไม่ได้แปลไม่ได้เอาออกนะคะเพราะว่ามันจะถ้าเกิดเอาหญ้าออกแล้วมันจะชื้นแฉะมากเลยแต่เพราะว่าพ่อใหญ่มีโครงการที่แบบว่าจะเอาผ้าปูลงแล้วก็จะเอาหินลงหนาๆเลยเพื่อจะได้แบบว่า ทางออกทางเข้าของรถน่ะจะได้แบบไม่ลื่นไม่ติด วันหนึ่งแป๋วเอาออกมาอุ้ยรถติดค่ะ รถติดเพราะว่ามันชื้นมันแฉะเนาะฝนตกเนาะเห็นไหมเอาแผ่นยางรองแล้วก็เอารถออกมา จริงๆแล้วทีนี้พ่อใหญ่บอกว่า จะเอาแผ่นปูนลงแล้วก็จะเอาหิน ลงหนาๆประมาณนี้เลย หนาๆเลยแกบอกนะแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ที่เอาบอกเหตุผลนิดนึงนะคะรั้วบ้านนะคะที่ยังรกๆเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่ารั้วมันต่ำมากรั้วต่ำ นะรั้วต่ำแบบว่ากระโดดเข้ามาได้ ถ้าเกิดคนจะเข้า เข้าได้อยู่แล้วเข้าได้แม้แต่ประตูตรงนี้แหละเพราะว่ามันต่ำแล้วทีนี้เหตุผลที่ทำไมยังไม่ทำให้มันแบบว่า ไม่มีหญ้าจะได้แบบ ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งคนจะมองเข้ามาจะได้ไม่เห็นอะไรมากมายจะได้ไม่เห็นข้างในว่าข้างในอุ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ นู่นนี่นั่นใช่ไหมเพราะว่ารั้วมันต่ำ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่ายังไม่ตัดออกหรอกแบบว่าป้องกันไว้ระดับหนึ่งก็ดีเพราะว่าคนเขามองเข้ามาเขาก็ไม่เห็นอะไรมากมายไม่ได้เห็นเต็มร้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็มันรกเขาคงจะกลัวงูเขาคงไม่เข้ามาอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแต่ข้างในก็คือมันก็แบบว่าก็พออยู่ได้นะคะก็อยู่ได้ ก็พอ ทำนู่นทำนี่ได้อะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบว่าพูดให้เข้าใจเนาะเหตุผลมันมีหลายคนหลายคนที่มีเหตุผลหลายอย่างแล้วก็เหตุผลที่แบบว่าไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เหตุผลคือเหตุผล เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดจะให้ฟังเหตุผลเพื่อนๆแล้วก็เหตุผลของพ่อใหญ่นะคะ แป๋วกับพ่อใหญ่อยู่ด้วยกัน อันดับแรกปอก็ต้องฟังเหตุผลเป็นไปได้ไหมมันโอเคไหมมันใช่ไหมที่แบบว่าเราเอาแบบว่า ให้มันรกๆไว้ตรงนี้น่ะเพราะว่าคนมองเข้ามาจะได้ไม่เห็นก็จริงนะ เพราะว่ารั้วมันต่ำเพราะแป๋วกับพ่อใหญ่ยังไม่ทำรั้วก็เลยโอเคก็เลยพ่อใหญ่ถูกนะแต่เพื่อนๆอยากให้เอาออกเพื่อจะได้แบบว่า มันดูรกเนาะแล้วก็มันก็แบบว่าดูไม่สบายตานะใช่ค่ะ แต่ทีนี้หมู่บ้านเนี้ย ว่าหมู่บ้านเลยแหละเพราะว่าอะไร หลายหมู่บ้านเหมือนกันค่ะยาเสพติดเยอะ ก็เลยแบบป้องกันระดับหนึ่งด้วยแล้วก็ไอ้ลูกสมุนแป๋วก็หลายตัวเหมือนกันกลางคืนก็มีเป็นหูเป็นตาให้นะคะก็ประมาณนี้ตรงหน้าบ้านก็จะเป็นแค่ประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้ก็ขึ้นอีกแล้วค่ะแต่แป๋ว จะไม่ถอนออกเพราะว่ามันจะแฉะแป๋วจะเอาเครื่องตัดหญ้าตัดออกเอาใครที่ดูวิดีโอนะแป๋วซื้อเครื่องตัดหญ้าเล็กๆนะคะก็มาตัดเวลามันแห้งนะเวลาฝนไม่ตกแป๋วก็จะมาตัดอีกเพื่อจะได้มันจะได้ไม่แฉะมันจะได้ไม่ เวลาเดินเข้ามามันจะได้แบบ พอเดินได้อะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ถอนออกก็เลยจะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอาแต่ทีนี้ช่วงนี้ก็คือฝนตก ทุกวัน ตกจริงๆตกจริงๆ ตกเยอะด้วยแล้วก็ตกเกือบทั้งวันเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนเลยค่ะ ตรงนี้ก็เข้าออกแล้วก็เข้าหลังบ้านตรงนี้ก็คือปิดตายไม่ให้ไม่เข้าไม่ออกก็พอโชว์อย่างนี้แหละ <laughs> โอเคค่ะก็ได้ระดับหนึ่งก็อยู่ได้ค่ะอยู่ได้เมื่อก่อนยังอยู่กระต๊อบน้อยก็ยังอยู่เลยโอ้สมบุกสมบันชีวิตนี้ก็แป๋วกว่าจะได้นี่แหละครั้งแรกที่แป๋วได้อยู่บ้านหลังใหญ่แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เคยแป๋วเคยอยู่ บ้านหลังเล็กหลังเนี้ยโอ้สาหัสสากรรจ์ทรหดมาแล้ว ลูกชาวไร่ชาวนาเอาอะไรมากมายแค่นี้ก็ถือว่าโอเค perfect ละ ถึงแม้ไม่ perfect เต็มร้อยสำหรับใครบางคนที่แบบว่าอยากให้บ้านเสร็จใช่ค่ะแป๋วก็อยากค่ะอยากมาก แป๋วอยากให้บ้านเสร็จมากใครจะไม่อยากให้บ้านเสร็จคะแต่ก็เหตุผลหลายๆอย่างที่ มันทำไม่ได้ไง นั่นแหละ ก็เลยแบบว่า หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ โอเคแค่นี้เอาแบบว่า มาพูดให้ฟังเนาะ เหตุผลหลายคนหลายแง่หลายมุมแล้วก็หลายอย่าง แค่นี้แหละค่ะ ยังคิดถึงเพื่อนๆนะคะจะพยายามนะคะที่จะ ทำ คลิปแล้วก็แต่ก็ บางทีมันก็เหนื่อยนะเหนื่อย ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะตอบอะไรไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรมาอะไรมาเพื่อนๆบางทีก็ตอบได้ก็บางทีบางคอมเมนต์ก็ตอบไม่ได้อ่ะมันเหนื่อยแล้วก็มันไม่รู้จะตอบอะไรก็เลยโอ้ แต่ก็ เลยตัดสินใจโอเคทำคลิปเพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆกันแล้วกันอะไรประมาณนี้โอเคค่ะแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ